สวัสดีชาวหงส์ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวของลิเวอร์พูลใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆทุกวันแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลทำช็อก เล็งกระชากดาวยิงวัย 33 ปีช่วยระเบิดตาข่าย หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวสุดช็อกเล็งคว้าตัว ดาวยิงวัย 33 ปีมาช่วยระเบิดตาข่ายล่าความสำเร็จ แอลนาซิอองนาวสื่อในสเปนรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้ความสนใจคว้าตัวคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมถล่มประตูทีมชาติฝรั่งเศสของราชันชุดขาว เรอัลมาดริดมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า สำหรับเบนเซม่ากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงซัดไปแล้ว 12 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงเล่น 14 นัดในลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม จากการที่ราชันชุดขาวกำลังจะคว้าตัวคีเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมในปีหน้าอาจทำให้ใกล้ถึงเวลาที่เบนเซม่าจะต้องโบกมืออำลาถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิว ทั้งนี้รายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงดุระบุว่าเบนเซม่าอาจเปิดกว้างความคิดในการย้ายทีมถ้าดีลการย้ายมาสู่เรอัลมาดริดของเอ็มบัปเป้เกิดขึ้นจริง โดยลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่พร้อมจะเดินหน้าทาบทามเบนเซม่าเพื่อเข้ามาช่วยเพิ่มความเฉียบคมในแนวรุก เพราะเบนเซม่าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคือหนึ่งในสุดยอดกองหน้าแห่งวงการลูกหนัง และการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นความท้าทายใหม่ที่เจ้าตัวก็ต้องการก็เป็นได้